สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนนะคะที่สนใจจะเริ่มปลูกการปลูกผักเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะสวนผักชาวบ้านก็จะมีวิธีการแนะนำในการปรุงดินนะคะ เริ่มแรกเนี่ยการปลูกปลูกต้นไม้เนี่ยเราอ่ะก็จะต้องเน้นในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดิน เพราะเราใช้เมล็ดพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยปลูกลงกับดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนนะคะที่ยังไม่มีความรู้เนี่ยวันนี้ก็สวนผักชาวบ้านจะมาทำวิธีการ ปรุงดินให้ทุกคนได้ดูกันค่ะค่ะ ส่วนผสมนะคะที่เราจะใช้ในการผสมดินหรือว่าปรุงดินนั้นน่ะก็จะมีทั้งหมดสามอย่างนะคะหนึ่งคือดินใบก้ามปูค่ะ ดินใบก้ามปูเนี่ยก็จะมีดินแล้วก็มีส่วนผสมของใบก้ามปู ที่เราใช้ใบก้ามปูเพราะว่ามีพวกไนโตรเจนนะคะ ใบก้ามปูจะเป็นใบที่ เป็นเมล็ดที่เป็นถั่วค่ะ ก็จะมีพวกไนโตรเจนเนี่ยสูง อันที่สองนะคะก็คือปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกเนี่ยก็ได้มาจากมูลวัวค่ะ ที่เขาเรียกกัน แล้วก็เป็นปุ๋ยเนี่ยที่ใช้เนี่ยก็คือจะมีลักษณะแห้งนิดนึงนะคะ ถ้าเอามามาใช้แบบเปียกๆเนี่ยไม่ได้ค่ะ เหม็น อันสุดท้ายนะคะก็คือขุยมะพร้าวค่ะ เราใช้ขุยมะพร้าวเพื่อว่าให้ให้ให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยนะคะในการผสม เดี๋ยวเราจะมาเอ่อแสดงวิธีการผสมกันนะคะ เราจะผสมเนี่ยทั้งสามส่วนเนี่ยเข้าด้วยกัน อัตราส่วนที่ใช้นะคะก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาสรุปผลนะคะ เรามาคลุกดินกันค่ะ แล้วก็คลุกทั้งสามอย่างนี้นะคะ เข้าด้วยกันค่ะ คลุกให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ จากที่เราคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยที่ใช้ก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะที่เรามีอยู่ เราควรจะรดน้ำนะคะ ไม่ควรที่จะให้ดินในกองที่เราผสมอยู่เนี่ยมันชื้นมันมันแฉะมาก เพราะว่าถ้าดินแฉะมากเนี่ยธาตุอาหารที่ที่อยู่ในในดินเนี้ยค่ะ ก็จะสามารถออกไหลออกไปได้เยอะเกินไป ครั้งนี้นะคะ เราก็จะทำการแบ่งตรงกลางก่อนค่ะ เหมือนการผสมปูนเลยนะคะ ก็คือแบ่งตรงกลางให้ได้เป็นเป็นร่องร่องนะคะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ทำการรดน้ำค่ะ รดน้ำโดยรอบนะคะ เราจะเน้นตรงกลางมากหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะผสมดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความชื้นที่เราลดลงไปเนี่ย มันโดนไปทั่วๆค่ะ ที่เราคลุกได้สำเร็จแล้วนะคะ คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าในกองนี้มีความชื้นที่พอดี เราก็จะทำการนะคะกำดินขึ้นมานะคะหนึ่งกำแล้วแบะออกมานะคะ ถ้าดินแบ่งออกเป็นสอง สองฝั่งอย่างนี้นะคะ ก็แปลว่าความชื้นที่ได้เนี่ยโอเคแล้วค่ะ มีคนสงสัยว่า อ้าว ถ้าไม่ ถ้าเรามีน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ย เราใช้ได้ไหม ตอบว่าได้ค่ะ หรือว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยที่ไม่มี ไม่มีน้ำหมักนะคะ เราก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ การที่เราเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปใน ในกองดินที่เราผสมเนี่ย เพื่อว่าช่วยในกระบวนการย่อยของธาตุอาหาร พวกของดิน ใบก้ามปูที่มีอยู่นี้ เพื่อให้ดินที่เราใช้ ดินที่เราใช้เนี่ย มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้ให้พืชได้ใช้ได้โดยตรงค่ะ ในการหมักดินเนี้ยนะคะ เราจะเราควรทำการหมักดินเนี่ยใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึง เจ็ดสิบห้า วัน เจ็ดถึงสิบห้า วันนะคะ หรือไม่ก็ถ้าใครไม่มีเวลาเลยจริงๆเนี่ยก็หมักดินใช้เวลา เจ็ด วันก็พอค่ะ ดินกองนี้นะคะที่เราได้เนี่ยเราก็จะนำมาใส่ถุงกระสอบค่ะ ซึ่งกระสอบที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นกระสอบที่ใส่ปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ มันจะมีการถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ เราก็จะทำการใส่ดินเหล่านี้นะคะ ลงไปในถุงนี้ค่ะ หลังจากที่เราคลุกดินและนำดินที่เราคลุกได้เสร็จแล้วเนี่ยปรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาใส่ในถุงกระสอบที่เราเตรียมเอาไว้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการปิดปากหลุมนะคะ เอ้ย ปิดปากถุงค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ให้หลวมๆค่ะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ดินที่เราปิดไว้เนี่ยค่ะ ดินที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดเอาไว้ เราก็จะเก็บเอาไว้ในที่ร่มที่ไม่โดนฝนไม่โดนแดดนะคะ เอาไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ ถ้าอยากให้ดินที่เราปรุงเนี่ย มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมนะคะ ก็แนะนำว่าให้ให้เก็บเอาไว้เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ซึ่งจะให้ผลดีค่ะ หลังจากที่เราเก็บไว้แล้วนะคะ ก็นำมาไว้ในที่ร่มนะคะ ที่เราสามารถดูแลได้ ในทุกๆสองวันค่ะ เราเราก็จะทำการพลิกพลิกถุงนะคะ กลับไปกลับมาค่ะ เพื่อว่าให้มีการระบายอากาศภายในถุงนะคะ ไม่ให้มันแน่นมากค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ คนที่ยังมีปัญหาหรือว่ายังมีข้อข้องใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาคุยกับเราได้นะคะที่ Facebook ค่ะ สวนผักชาวบ้านเขตสายไหม เรามาคุยกันได้นะคะโอนี้นะคะเราก็จะเป็นเรื่องของการปรุงดินไปแล้ว แล้ววิดีโอหน้านะคะ เราจะมาเจอกันค่ะในเรื่องของการเพาะกล้าค่ะ บางคนนะคะทำไมเอ๊ะมีปัญหาทำไมเพาะเท่าไหร่ก็ไม่งอกเกิดจากอะไร เราก็จะมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้สวนผักชาวบ้านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย